ใส่บาตรร่วมกันเช้านี้เช้าวันจันทร์นะคะ
ตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะเช้านี้นำบุญมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านตื่นมามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจรายล้อมด้วยพลังบวกเถิดเช้าวันนี้ก็ขอให้ทำกิจการใดๆก็สำเร็จ เราก็ทำเป้าหมาย เป้าหมายที่เราจัดวางไว้ใหญ่ๆก็ให้ซอยเป็นย่อยๆแล้วก็ทำไปทีละน้อยละน้อยเหมือนเค้กก้อนใหญ่เค้กก้อนใหญ่เราไม่สามารถจะ ทานได้ทั้งหมดทั้งก้อนเราก็ตัดเป็นชิ้นๆแล้วในแต่ละชิ้นเราก็ใช้ช้อนตักแบ่งเป็นทีละคำทีละคำแล้วแต่ละคำที่สำเร็จนั้นหรือการงานที่เราทำทีละอย่างสำเร็จสำเร็จเราก็ชื่นชมแล้วเราก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณชื่นชมตัวเองขอบคุณตัวเองแล้วก็ ยืดชื่นชมขอบคุณแล้วก็บอกฉันสวยฉันรวยฉันเก่งเย่ จะได้ประทับรับทราบไว้นะคะ จะได้ประทับรับทราบ จิตใต้สำนึกของเราเด็กน้อยเราก็จะต้อง ตอกย้ำซ้ำๆบ่อยๆเขาก็จะมีความปิติยินดีรื่นเริงแล้วก็ทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปจนจบในเค้กก้อนใหญ่หรือเป้าหมายใหญ่สำหรับวันนี้ อาจารย์นันท์ Master Coach เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำ